จักรวาลอันกว้างใหญ่ก่อกำเนิดขึ้นกว่า 14,000 ล้านปี โลกเป็นหนึ่งในเคหวัตถุของจักรวาลอันยิ่งใหญ่นี้ สรรพสิ่งบนโลกถูกรังสรรค์ขึ้นอย่างมากมาย ประกอบไปด้วยโครงสร้างของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนานับประการ อะไรคือต้นกำเนิดของสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ เรามาติดตามได้ใน สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะครับ วันนี้พบกับผมครูหมานกับหน่วยการเรียนรู้หน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิต เราเคยสงสัยไหมว่าโครงสร้างของสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้มีที่มาอย่างไร โลกของเรานั้นประกอบด้วยสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต ตั้งแต่ขนาดที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าและขนาดเล็กมากจนมองไม่เห็นมันด้วยตา เรารู้ได้อย่างไรว่าโลกใบนี้มีสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กมากๆอย่างนั้น ปีคริสตศักราชที่ 1665 โรเบิร์ต ฮุก นักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษ ได้ใช้กล้องจุลทรรศน์สังเกตเปลือกของไม้คอกที่ถูกเฉือนเป็นแผ่นบางๆ เขาสังเกตเห็นช่องว่างมีลักษณะคล้ายห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆเรียงติดกัน เขาจึงเรียกมันว่าเซลล์ จากการค้นพบในครั้งนั้นกล้องจุลทรรศน์จึงมีวิวัฒนาการและถูกพัฒนาขึ้นเรื่อยมา จนกระทั่งปีคริสตศักราชที่ 1674 แอนโทนี แวนเลเวนฮุก นักวิทยาศาสตร์ชาวดัตช์ได้ใช้กล้องจุลทรรศน์เลนส์เดียวที่เขาออกแบบขึ้น ส่องพบโครงสร้างเซลล์ของสิ่งมีชีวิต และจุลินทรีย์หลายชนิดด้วยกัน ต่อมาเขาจึงได้รับการขนานนามว่า นักจุลชีววิทยาคนแรกของโลกนั่นเองจากที่กล่าวมาทั้งหมดในวันนี้นั้น เราจะมาเรียนรู้กันในหัวข้อเรื่อง การศึกษาเซลล์ด้วยกล้องจุลทรรศน์ ซึ่งมีจุดประสงค์การเรียนรู้คือ 1. ศึกษาประเภท ส่วนประกอบ และหน้าที่ของกล้องจุลทรรศน์ สำหรับยุคปัจจุบัน แบ่งลักษณะการทำงานของกล้องจุลทรรศน์เป็น 2 ประเภทคือ 1. กล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสง 2. กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอน โดยกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสง เป็นกล้องที่ได้รับการพัฒนาซึ่งแตกต่างจากยุคอดีตเป็นอย่างมากโดยปัจจุบันเป็นกล้องที่ให้กำลังขยายสูงถึง 20,000 เท่า แบ่งเป็น 2 ประเภทคือ 1. กล้องจุลทรรศน์ชนิดใช้แสงแบบธรรมดา ตัวกล้องประกอบไปด้วยเลนส์2ชนิดคือ เลนส์ใกล้ตาและเลนส์ใกล้วัตถุ โดยแสงจากแหล่งกำเนิดจะส่งผ่านวัตถุขึ้นมาที่เลนส์ ปรากฏภาพของวัตถุอย่างชัดเจน 2. กล้องจุลทรรศน์ชนิดใช้แสงแบบสเตอริโอ เป็นกล้องที่ประกอบไปด้วยเลนส์3มิติ ใช้ศึกษาวัตถุขนาดใหญ่แต่ไม่สามารถแยกรายละเอียดได้ด้วยตาเปล่า 3. กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอน ใช้ลำอิเล็กตรอนซึ่งมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแทนแสงสว่าง และใช้เลนส์แม่เหล็กไฟฟ้าแทนเลนส์แก้ว ใช้ลำอิเล็กตรอนจากปืนยิงผ่านเลนส์แม่เหล็กไฟฟ้า เพื่อให้เกิดภาพบนจอรับภาพ มีกำลังขยายสูงแบ่งเป็น 2 ประเภทคือ 1. กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนแบบส่องผ่าน มีกำลังขยายสูงมากๆ ทำให้สามารถมองเห็นองค์ประกอบภายในเซลล์ได้ชัดเจน 2. กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนแบบส่องกราด ใช้สำหรับศึกษารูปร่าง โครงสร้างและพื้นผิวภายนอกของเซลล์ ไม่สามารถเห็นองค์ประกอบภายในเซลล์ได้ชัดเจน จะเห็นได้ว่ากล้องจุลทรรศน์แต่ละประเภทนั้น มีความเหมาะสมและสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการศึกษาองค์ประกอบ และโครงสร้างของเซลล์ในลักษณะที่แตกต่างกันออกไป ต่อไปเราจะไปศึกษาส่วนประกอบและหน้าที่ของกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงกัน ส่วนประกอบที่สำคัญของกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงนั้น เช่น เลนส์ใกล้ตาทำจากเลนส์นูน มีหน้าที่ในการขยายภาพ โดยทั่วไปมีกำลังขยาย 10x หรือ 10 เท่านั่นเอง ต่อมาเลนส์ใกล้วัตถุทำจากเลนส์นูน โดยทั่วไปมีกำลังขยาย 4x 10x และ 40x ในการดูวัตถุนั้น ถ้าใช้เลนส์ใกล้ตาที่มีกำลังขยายเป็น 10x พร้อมกับใช้กำลังขยายของเลนส์ใกล้วัตถุเป็น 4x ก็จะทำให้กำลังขยายของกล้องเป็น 40 เท่า หมายความว่าภาพที่สังเกตเห็นนั้นจะมีขนาดใหญ่เป็น 40 เท่าของวัตถุ หรือเทียบได้จากสูตรกำลังขยายของกล้อง เท่ากับกำลังขยายของเลนส์ใกล้ตา คูณกำลังขยายของเลนส์ใกล้วัตถุนั่นเอง ส่วนหากเราต้องการปรับโฟกัสของภาพให้ชัดเจน ก็สามารถใช้ปุ่มปรับภาพหยาบ หรือปุ่มปรับภาพละเอียด ปรับลักษณะของภาพได้ตามความต้องการ ส่วนแท่นวางสไลด์นั้นจะทำหน้าที่เป็นวางตัวอย่างเซลล์ อาจจะอยู่ในรูปของตัวอย่างสำเร็จรูป หรือตัวอย่างที่ผ่านการเตรียมมาแล้วก็ได้ และ Iris Diaphragm ทำหน้าที่ปรับขนาดของช่องรับแสง จากแหล่งกำเนิดแสงหรือคอนเดนเซอร์ เป็นอย่างไรกันบ้างล่ะครับ กับเนื้อหาเรื่องการศึกษาโครงสร้างของเซลล์ด้วยกล้องจุลทรรศน์ที่นำมาให้ความรู้กันในวันนี้ ก่อนจะจบเนื้อหาส่วนนี้กันไป นักเรียนสามารถสแกน QR Code เพื่อเข้าไปทำแบบทดสอบหลังเรียนกันได้เลยนะครับ และสามารถกดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe ช่อง YouTube สำหรับครั้งหน้าจะเป็นเนื้อหาเรื่องอะไรนั้น ติดตามกันได้นะครับสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ